สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมัสเดียวนะคะจะมาแนะนำวิธีการสมัครสมาชิกนะคะดีโชติช่วงนะคะลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะถ้าหากว่ามีใครสนใจที่จะมาเป็นสมาชิกกับเรานะคะวันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการสมัครให้นะคะขั้นตอนที่1นะคะทุกคนค่ะทุกคนจะต้องเข้าไปโอนเงินนะคะโอนเงินเข้าไปที่บริษัทดีโชติช่วงให้เรียบร้อยซะก่อนนะคะเข้าไปโอนเงินให้กับบริษัทดีโชติช่วงให้เรียบร้อยซะก่อนนะคะโดยที่ในสลิปนะคะต้องบันทึกท้ายสลิป นะคะห้ามลืมเลยนะคะต้องบันทึกที่ท้ายสลิปก่อนการโอนนะคะว่าเราจะโอนไปที่สมาชิกเลขที่อะไรชื่ออะไรนะคะในกรณีนี้นะคะเดี๋ยวจะโอนไปที่บัญชีของเดียวเองก็คือธรารัตน์เย็นใจราชนะคะแล้วก็เลขบัญชีเลขสมาชิกค่ะ THB 952838 นะคะก็พิมพ์ใส่แบบนี้ในท้ายสลิปให้เรียบร้อยซะก่อนนะคะเมื่อบันทึกสลิปเมื่อจัดการโอนเรียบร้อยแล้วนะคะสลิปของเราก็จะถูกบันทึกลงไปในแกลเลอรี่ของเราหลังจากนั้นค่ะเราก็เข้ามาที่ระบบของเรานะคะเข้ามาที่ระบบของเราในแพลตฟอร์มของดีโชติช่วงนะคะหลังจากนั้นค่ะทุกคนค่ะขั้นตอนที่2คือขั้นตอนของการไปยืนยันการโอนเงินนะคะไปยืนยันการโอนเงินก่อนนะคะไปยืนยันการโอนเงินนะคะโดยเข้าไปที่การเติม C เครดิตค่ะ นะคะเข้าไปที่การที่เติม C เครดิตซึ่งวิธีการเติม C เครดิตนั้นเดี๋ยวมีคลิปไว้ให้แล้วนะคะแนบอยู่ในกลุ่มคลิปที่เราส่งให้มาพร้อมนี้นะคะเป็นวิธีการเติม C เครดิตนะคะเมื่อเราเติม C เครดิตแล้วเราจะต้องรอนะคะรอให้ C เครดิตนั้น รอดำเนินการแบบนี้นะคะให้ C เครดิตเข้ามาอยู่ในระบบของเราก่อนหรือเงินที่เราโอนจากบริษัทนั่นแหละค่ะให้เข้ามาอยู่ในหน้าแดชบอร์ดของเราให้เรียบร้อยก่อนนะคะถ้ามาดูที่แดชบอร์ดตอนนี้เห็นไหมคะว่าเงินที่เดียวโอนเข้าไป 1,600 บาทตอนนี้ยังไม่ได้รับการอนุมัติเข้ามาตรงนี้เรายังสมัครให้ไม่ได้เพราะยังวันนี้จะมีสมาชิกที่เปิดแพ็ค3กับเดียวนะคะจะมีการเปิดแพ็ค3จะมีสมาชิกเปิดแพ็ค3เพราะฉะนั้นในแพ็ค3คือลอตเตอรี่20ใบคือ 1,600 เนี่ยจะต้องมี C เครดิตตรงนี้ให้เพียงพอกับ 1,600 เสียก่อนนะคะเพราะตอนนี้รออนุมัติอยู่ใช่ไหมคะก็เลยยังมี C เครดิตไม่เพียงพอนะคะตอนนี้ยังสมัครไม่ได้เราก็รอจนกว่าตรงนี้นะคะจะเปลี่ยนเป็น 1,600 บาทเราจึงจะสามารถ สมัครสมาชิกให้กับคนที่ต้องการเปิดแพ็ค3กับเราในวันดีได้นะคะเดี๋ยวเรารอกันสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวให้ตรงนี้เปลี่ยนปุ๊บก็จะสามารถสมัครได้เลยนะคะเดี๋ยวจะทำขั้นตอนวิธีการสมัครให้ดูค่ะ ค่ะเมื่อ C เครดิตนะคะเข้ามาในระบบเราเรียบร้อยแล้วได้รับการอนุมัติเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะ สมัครให้กับทีมงานได้เลยทันทีนะคะ จิ้มมาที่นะคะ เมนูตรงนี้นะคะขีด3ขีดนะคะแล้วก็เลือกไปที่แผนภูมิ upline ค่ะ นะคะเลือกไปที่แผนภูมิ upline แล้วทีนี้ เราก็ใส่เลขสมาชิกนะคะที่เราต้องการจะสมัครให้เขาภายใต้สายงานเรานะคะก็ใส่รหัสตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็แตะเครื่องหมายค้นหานะคะ แตะเครื่องหมายค้นหาเลย นะคะ ก็จะปรากฏนะคะสมาชิกที่เราต้องการจะทำการสมัครแทนเขานะคะ ให้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้วิธีการสมัครนะคะ ก็มาดูว่าวันนี้เราจะเติมให้เขามีรายได้นะคะ เราจะช่วยเติมรายให้เขามีรายได้เพิ่มมากขึ้น วันนี้ฝั่งขวาเขามีอยู่ที่ 64 คะแนนแล้วนะคะ เราในฐานะ upline นะคะ เราก็สามารถช่วยเติมคะแนนตรงนี้ให้กับเขาได้ด้วยการสมัครสมาชิกเพิ่มให้กับครั้งนี้นะคะ ลงไปที่ข้างซ้ายเพื่อจะได้มีคะแนนตีมากินรายได้ที่ข้างขวานะคะ ในกรณีนี้เราก็ควรสมัครที่ซ้ายสุดให้กับเขานะคะ เราก็เลื่อนหน้าจอมาเนาะ แล้วก็มาเลือกสมัครให้เขากับตรงนี้นะคะ ที่ตำแหน่งทางด้านซ้ายสุดนะคะ พอมาซ้ายสุดแล้วนะคะ เราก็จะเห็นเครื่องหมายบวกที่อยู่ซ้ายสุดนะคะ เราก็แตะเข้าไปตรงจุดนี้เลยค่ะนะคะ ส่วนของรายละเอียดผู้แนะนำนั้นไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าในการทำดีโชติช่วงอันนี้ไม่มีค่าแนะนำดังนั้นใครจะเป็นผู้แนะนำอยู่ข้างบนนะคะ ก็ไม่เกี่ยวแต่ว่าทุกคะแนนจะส่งขึ้นหาเราอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเราก็แตะด้านล่างได้เลยทันทีค่ะ แตะคำว่าต่อไปนะคะ แล้วก็ทำการกรอกนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ ชื่อนามสกุลของสมาชิกที่ส่งข้อมูลให้กับเรานะคะ ชื่อทางธุรกิจตรงนี้ก็ใส่เป็นชื่อเดียวกันนะคะ กับชื่อนามสกุลตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้ายาวเกินไปนะคะ ก็อาจจะใส่แต่ชื่อก็ได้ แล้วก็ใส่เบอร์ที่ติดต่อค่ะ ใส่เลขบัตรประชาชนเข้าไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องใส่ที่อยู่นะคะ ในส่วนของที่อยู่ตรงนี้นะคะ ใส่ถึงแค่หมู่นะคะ หรือไม่ก็ถึงแค่ถนนนะคะ ส่วนในอันดับต่อไปในการเลือกจังหวัดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกจังหวัดนะคะ ก็แตะเข้าไปที่เลือกจังหวัด ก็จะสามารถเลือกจังหวัดได้ พอเลือกจังหวัดแล้วนะคะ ก็ดูอำเภอนะคะอำเภอที่เขาอยู่นะคะ ก็สามารถเลือกอำเภอได้จากตรงจุดนี้นะคะ สามารถเลื่อนได้นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ตำบลนะคะ ตามที่อยู่ของเขาที่เขาแจ้งเรามานะคะ ก็เลือกตำบล ถ้าเลือกอำเภอแล้วนะคะ ตัวตำบลก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราเลือกว่าอยู่ตำบลอะไรนะคะ หลังจากนั้นในข้อมูลตรงจุดนี้นะคะ ทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องใส่ให้กับเขานะคะ ไม่ต้องใส่ให้กับเขาให้เขาไปกรอกและเข้าระบบด้วยตัวเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็เลือกคำว่าต่อไปได้ทันทีนะคะ เดี๋ยวจะทดลองกรอกตัวอย่างตรงนี้ก่อนเพื่อจะได้ไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะ และเมื่อเรากรอกข้อมูลนะคะ ครบเรียบร้อยถูกต้องหมดแล้วนะคะ เราเลื่อนหน้าลงไปด้านล่างนะคะ แล้วก็ไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะ ก็แตะคำว่าต่อไปค่ะ นะคะ แตะคำว่าต่อไปนะคะ ก็กรณีนี้วันนี้นะคะ สมาชิก ต้องการที่จะสมัครนะคะ ในเซตที่ 3 นะคะ เซตที่ 3 คือลอตเตอรี่ 20 ใบนะคะ เราก็สามารถเลื่อนตรงนี้ไปนะคะ เลือกนะคะ เลือกสินค้าชิ้นนี้ได้เลย นะคะ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ C เครดิตนะคะ ต้องมีเพียงพอกับที่เราจะจ่ายเพื่อซื้อตรงนี้ให้กับเขานะคะ คือ 1,600 บาทนั่นเองนะคะหลังจากนั้นนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็แตะคำว่าต่อไปได้เลยทันทีค่ะ นะคะ แล้วก็แตะคำว่ายืนยันการทำรายการด้านล่างได้ทันทีเลยนะคะ ยืนยันการทำรายการ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะได้รหัสสมาชิกขึ้นมานะคะ เราก็ส่งเลขสมาชิกนี้นะคะ ให้กับคนที่เป็นเจ้าของรหัสหรือว่าคนที่เปิดรหัสสมาชิกวันนี้ เพื่อให้เขาเข้าสู่ระบบนะคะ ต่อไปเนาะนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมีระบบก็จะส่งเลขสมาชิกนะคะ กับเบอร์กับ password มาให้เรานะคะ เราก็ทำการแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอไว้แบบนี้แล้วก็ส่งการแคปหน้าจออันนี้นะคะ ก็ควรจะระบุชื่อนะคะ ใส่ไปให้เขาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ก็แก้ไขชื่อเนาะโดยการแก้ไขข้อความใส่ชื่อเขาเข้าไปตรงนี้นะคะ ใส่ชื่อเขาเข้าไปเลยนะคะ ชื่ออะไรนะคะอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แตะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็บันทึกนะคะ บันทึกปุ๊บแล้วเราก็ส่งตัวรหัสสมาชิกอันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่สมัครให้เขาต้องแคปหน้าจอการสมัครเสร็จสิ้น เพื่อที่จะได้นำรหัสนี้ไปให้กับสมาชิกคนนี้เพื่อเข้าสู่ระบบต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตแบ่งปันในเรื่องของขั้นตอนการสมัครสมาชิกกับดีโชติช่วงลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะ เพื่อรับเงินรายได้มหาศาลกันเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ มีคลิปอะไรดีๆ เดี๋ยวก็จะมาแบ่งปันในตรงนี้ให้กับทุกคนได้รับทราบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ